สวัสดีครับ วันนี้ผมมาร์ทมาโชฮะอยู่ในงานเปิดตัวกล้องรุ่นใหม่ล่าสุดของ Sony เลยฮะ A7R Mark V ฮะหลายคนเนี่ยรอคอยรุ่นนี้ฮะตั้งแต่ Mark 4 เนี่ยทิ้งห่างไป 3 ปีกันเลยทีเดียวฮะวันนี้แน่นอนผมอยู่ในงานอีเวนต์แล้วก็คนรู้จักเยอะแยะมากมายฮะเดี๋ยวผมจะไปสัมภาษณ์เลยว่าแต่ละคนเนี่ยเขาชอบฟีเจอร์ไหนของเจ้า A7R Mark V ตัวนี้ครับ สวัสดีครับผมอยู่กับพี่นัทโซนี่ฮะวันนี้พี่นัทขึ้นบนเวทีด้วย
สวัสดีครับ
แล้วก็อยากจะถามพี่นัทว่า A7R Mark 5 ของเราที่เปิดตัววันนี้ฮะมีฟังก์ชันอะไรที่น่าสนใจฮะบอกคุณผู้ชมนิดนึง
โอ้ต้องบอกว่าหลายสิ่งหลายอย่างมากนะครับ ตั้งแต่เริ่ม body design ที่เราเปลี่ยนรูปแบบการ ปรับหน้าจอกันใหม่เนาะปกติเราฝั่งในแง่ของการถ่าย land เนี่ยก็จะเป็นแค่แบบหนึ่งมุมหนึ่งแล้วก็สาย
ครับ
portrait สายเซลฟี่ก็จะเป็นอีกมุมหนึ่งวันนี้เราเอาทั้งสองโมเดลเนี่ยมารวมกัน
เรียกว่ารวมเลยตอบโจทย์สุดๆ
เพราะฉะนั้น ใช่ ใช่เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะพลิก dimension ท่าไหนแบบไหนได้หมด
จบเลยในส่วนของจอนะ เรียกว่าโดดเด่นมากๆวันนี้
ใช่ ใช่ touch screen ด้วยนะครับ touch screen full touch screen ที่เมนูด้วย
ทัชหมดแล้วตอนนี้เต็มแม็ก
นะครับ ใช่ใช่ครับ อันนี้คืออันแรกนะครับ อันที่2ต้องบอกว่าเรื่องของ AI อัลกอริทึมในแง่ของการจับโฟกัสหรือ Auto Tracking นะครับไม่ว่าจะเป็นคนสัตว์วัตถุสิ่งของต่างๆ แม่นยำมากขึ้นมากๆ Deep Learning ด้วยนะครับแล้วถ้า
เรียกว่าปกติโซนี่เขาเด่นอยู่แล้วนะ เรื่องการโฟกัสต่างๆ
ใช่
อันนี้
ใช่ครับ
ดีขึ้นไปอีก
พัฒนาและล้ำหน้าขึ้นไปอีกนะครับไม่ว่าจะเป็น Portrait นะครับไม่ว่าจะเป็นหันหน้าตรง หันข้าง หันหลัง แล้วก็ Predict
เรียกว่ามันรู้เลยว่าเป็นคนแล้วล่ะตอนเนี้ยเป็นโครงกันมาเลยนะ
ใช่ ใช่ใช่แล้วก็รู้ว่าเนี่ยคือรูปร่างตัวคนกระดูกขาเป็นยังไงเราจะก้าวเดิน move on ในมุมไหน สามารถรับรู้ได้
โอ้โหไปกันใหญ่แล้วสำหรับตัวนี้นะ
นะครับ ถ่ายนกก็ได้นะ แล้วก็แมลงก็ทำได้แล้วก็เครื่องบิน รถยนต์นะครับได้เต็มไปหมดเลย
เรียกว่าครบอ่ะตัวนี้เต็มๆนะเรื่องการโฟกัสโซนี่เขาไม่เป็นรองใครอยู่แล้ว
ใช่ครับ ใช่ ใช่ครับ resolution ทำได้เหมือนกัน 61 ล้านทำเหมือนกับตัวเก่านะครับแต่เรื่องของการพัฒนา improve ในแง่ของฟังก์ชัน ในแง่ของการทำงานรวดเร็วกว่าเดิมมากๆครับ
ครับโอเคครับขอบคุณพี่นัทมากครับผม
ยินดีครับขอบคุณครับ
เอาละครับผมอยู่กับพี่โก้ก้องกล้วยกล้วยฮะวันนี้ก็มาร่วมงานด้วยต้องถามพี่โก้อีกคนหนึ่งเลยเรียกว่าเป็นกูรูในวงการกล้องเลยว่าตัว A7R Mark V ตัวเนี้ยฟังก์ชันไหนฮะที่พี่โก้ชอบที่สุดอะไรแบบนี้
ยังไม่ได้ลองจับนะเอาเท่าที่เห็นนะฮะ
เท่าที่เห็นก่อน ครับผม
อย่างแรกก็คือเรื่องจอ คือจอมันเนี่ย ทำออกมาดีแล้วก็แก้ปัญหาทั้งส่วนของวิดีโอและภาพนิ่ง
จบเลยไม่ต้องมาเถียงกันแล้วว่าเอาแบบไหนดี
จบเลย ใช่ๆแต่ว่าที่ชอบมันจริงเพราะว่าเวลาที่เราเสียบพอร์ตด้านข้างอ่ะไอ้จอพลิกอ่ะพอมันพลิกออกเราพลิกต่อไม่ได้มันชนพอร์ตอันนี้ก็คือออกมาแล้วพลิกได้เลยเพราะฉะนั้นจอเนี้ยน่าจะเป็นมาตรฐานของกล้องรุ่นต่อไป
มันไป ชนอยู่แล้ว ของทุกแบรนด์เลยดีกว่า
ของทุกแบรนด์นะน่าจะมาฟอร์มสไตล์นี้กันหมด
ใช่
อันนี้ข้อที่1ข้อที่2ก็คือในเรื่องของระบบระบายความร้อน
อืม
เพราะว่าเขายกของ A7 A7S3 มาฉะนั้นในเรื่องของระบายความร้อนซึ่งA7 R4 เนี่ยพี่จะเจอเรื่องความร้อนอยู่บ่อยครั้ง ของตัวเนี้ยก็น่าจะได้ทำให้ดีขึ้นเยอะ
โดยเฉพาะสายแลนนะแล้วไปถ่ายแบบใหญ่ๆเยอะๆด้วย
โดยเฉพาะสายแลน ถ่าย time lapse ถ่ายอะไรพวกเนี้ย้
โอ
นะครับคือไม่ใช่งานวิดีโออย่างเดียว
เรียบร้อย
แต่ว่าถ้าเราถ่าย
อา
time lapse หรือว่าเราแบบถ่ายดาวนานๆอย่างเงี้ยซึ่งเซนเซอร์มันร้อน อันนี้ก็น่าจะช่วยได้เยอะพอสมควร
อืมๆครับ อืมๆอันนี้น่าจะตอบโจทย์เลย
อีกอ่ะ ใช่ สิ่งอันอื่นเนี่ยยังไม่แน่ใจเรื่อง Hot Pixel เรื่องของฝุ่นติดเซนเซอร์
อืม
เรื่องของ noise อะไรพวกนี้อันนี้ยังไม่รู้ต้องลอง test
ต้องไป test กันอีกเยอะครับ
ใช่ Dynamic Range นี่ต้อง test แต่ก็น่าจะดีขึ้นนะครับ
ครับ
อีกอันหนึ่งก็คือเรื่องของ Focus AI Focus
อืมๆ
ซึ่ง AI Focus เนี่ยคิดว่า คือโดยภาพรวมอ่ะมันดีขึ้นในทุกมิติแต่ว่าเดี๋ยวต้องมาลองดูอีกทีครับว่าเวลาใช้งานจริงมันจะเป็นยังไง
ครับ
เพราะว่า
อืม
เรายังไม่รู้ว่า cycle การทำงานของเขาอ่ะมันถี่แค่ไหน เพราะว่า
อืม
กล้องเวลาเราถ่ายรูปมันจะมี cycle ที่เราเก็บภาพ cycle ที่โฟกัสใช่ไหมฮะ
อืมใช่ๆ
นี่ถ้าระบบมันดีขึ้นแต่ cycle มันไม่มากขึ้นเนี่ย มันก็อาจจะ
จะมีปัญหาได้นะ
เหมือน เหมือนเขาเรียกอะไรเหมือนเคลื่อนที่คิดได้เร็วขึ้น แต่เคลื่อนที่ช้าเท่าเดิม
อืม อา
เพราะฉะนั้นมันก็ยังจะติดปัญหาเรื่องโฟกัส
อืม
เรื่องการ track การอะไรอย่างเงี้ยมันคงดีขึ้นแหละ
ครับ
นะฮะแต่ Circle เนี่ยไม่รู้ว่ามันเขา ทาง Sony สามารถทำ Circle ได้เร็วขึ้นไหม
อืม
นะฮะเพราะว่าเซนเซอร์มันเป็นตัวเดิม
อา
ตัวนี้ครับ ส่วนอื่นๆก็คงเป็นเรื่องของที่เราต้องมาลอง test ดูแล้ว ว่ามัน
จะเทพขนาดไหน
ใช่ใช่แต่
บางทีเราเปิดตัวอาจจะไม่ว้าวนะแต่เราไปเจอฟังก์ชันอะไรที่แบบเฮ้ยมันซ่อนอยู่หรือความสามารถมันทีหลังอะไรแบบนี้
ใช่ๆเพราะตัวนี้เขาก็ อย่าง Focus Bracketing อันนี้มีมาให้แล้ว
อืมๆ
คือหลาย ๆ อย่างเนี่ยก็ที่แบบ
ครบๆครบ
เริ่มมาแบบมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ยัง
ๆครับ
น่าจะมีการปรับไปเรื่อย ๆ นะสำหรับตัวเนี้ยแต่ว่าโดยภาพรวมก็ดีขึ้นดีขึ้นน่าจะดีขึ้นเยอะพอสมควร
อืม ครับ อืม
อะฮะ
ครับขอบคุณพี่โกมากครับผม
ครับผมครับสวัสดีครับ
ตอนนี้ครับผมอยู่กับพี่กั้งนะพี่กั้งแนะนำตัวเองนิดนึง
สวัสดีครับสวัสดีครับ กั้งทำ YouTube อยู่ครับชื่อช่องกั้งเลยครับ KANGG ครับ ก็เกี่ยวกับ
อา
Tech Gadget มีกล้องด้วยอะไรแบบเนี้ยครับ
วันนี้ฮะ A7R Mark V ฮะชอบอะไรชอบอะไร
โดดเด่น จริงๆจริงๆตัวสเปคเนี่ยเรารู้สึกว่าเราโอเคในโอเคในภาพนิ่งผมว่ามีคนพูดถึงไปเยอะแล้ว
ครับ
สิ่งที่เรารู้สึกว้าวแล้วเราอยากมาลองในงานนี้เนี่ยก็คือเรื่องของตัวกันสั่น
อืม
ที่โซนี่ก็อาจจะไปใหญ่แล้วก็คือแบบทำมาแล้วก็แบบกันสั่นก็น่าจะดีขึ้นแล้วเราก็อ่านสเปคมาเนี่ยที่ในเมืองนอกเริ่ม
ไปใหญ่แล้วนะ
review แล้วแบบมันเป็นตัวของ Active ที่มีอยู่แล้วเนาะในตัวนี้แต่คือ
ใช่ๆ
ในตัวใหม่อ่ะมันคือ Active Plus
อืม
ซึ่งมันก็น่าจะทำได้ดีขึ้นอีกเราอ่ะไปสนใจด้านวิดีโอมากกว่าภาพนิ่ง ซึ่งภาพนิ่งโอเค ทุกคนเห็นอยู่แล้วว่ามันเด่นอยู่แล้ว 61 ล้านพิกเซลตรงนั้น
อืม ครับ
แล้วก็เรื่องจอผมว่าตรงนี้ก็
ทุกคนว้าวหมด
ทุกคนพูดหมดเป็นแบบเราถามคนในงานเนี่ยแบบ เบอร์1เบอร์2เนี่ย
จออีกแล้ว
จอเรื่อง resolution ทุกคนแบบ 61 ล้านพิกเซลทุกคนโอเค 61 ล้านพิกเซลแล้วก็แล้วแต่คนใช้อะไรเงี้ย
มันเป็น ใหญ่โตอยู่แล้วล่ะ
ตรงนั้น
แต่ว่ากันสั่นน่าสนใจมาก
ใช่ถามคนที่ได้ลองแล้วนิดหน่อยแต่ส่วนใหญ่เขาจะเป็นภาพนิ่ง
ยังไม่ถึงกับถ่ายวิดีโอแล้ววิ่งรอบงานอะไรขนาดนั้น
อยากแบบเอามาเนี่ยแล้วก็ vlog อย่างนี้เลยเนี่ยแล้วก็แบบ
แต่ถ้าเราถือแล้วเราวิ่งเร็วๆเนี่ยอาจจะมีทีมงานวิ่งตามได้
ใช่แล้วเราขับรถเราขับรถ
เราต้องแบบ safe safe นิดนึง โอเคก็ไปติดตาม review ตัวเต็มได้พี่กั้งน่าจะ review เร็วๆนี้
ไม่รู้เหมือนกันเพราะว่าเราอ่ะไม่ได้เป็นสาย61ล้านเราเป็นสายเราเนี่ยเราที่เราถือเราก็
อ๋อ
A7S เราเป็นวิดีโอซะส่วนใหญ่ตรงนั้นถ้าเรื่องวิดีโอก็ในตัวสเปคมันอ่ะมันก็โอเคดีอยู่แล้ว
อืมครับ เรื่องวิดีโอนิดนึง อาจจะไม่ได้เด่นวิดีโอเท่าสาย S ของเขาแหละแต่
ใช่แต่มันก็ทำได้
R ไม่เบาอยู่แล้วล่ะ
ทำได้แล้วมันก็มี 8K อะไรมาซึ่งก็แล้วแต่ว่าคนมอง 8K ยังไงใช้ไหมอะไรอย่างนั้นซึ่ง
ใช่
8K ส่วนใหญ่เวลาเราถามถ้าสมมติคนทั่วไปคนจะ question mark ว่า ถ่ายทำไม 8K แต่คือ 8K มันก็เหมือนภาพ
ใช่
61 ล้านพิกเซลอะ
ใช่
ที่ถ่ายมาแล้วก็เอามา crop บางส่วนอะไรเงี้ยบางทีแบบเลนส์เราไม่ถึงแต่แบบถ่ายมาก่อนอะไรเงี้ยมันก็ยังได้ประโยชน์ตรงนั้นครับ
มา crop ได้ ครับ ครับโอเคขอบคุณพี่ก้างมากครับ
นะครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับผมอยู่กับพ่องานนะคนนี้เขามาแบบ
พองาน
ถ้าเป็นวงการแบบเพลงเนี่ยก็คือพี่เบิร์ดเลยคนนี้
โอ้โหขนาดนั้นเลย
นะฮะแต่ถ้าเป็นเรื่องของโซนี่ต้องคนนี้ฮะพี่วีพงษ์ฮะ
ครับครับสวัสดีครับ
ครับ
อือฮึ
ไม่ต้องแนะนำตัวแล้วมั้งวันนี้เราอยากพูดเลยพูดเลยกับตัวนี้
ก็ พูดเลยจริงเหรอตัวนี้เหรอคือ จริงๆสำหรับผมนะเรื่องเดียวเลยจอผมรู้สึกว่าเนี่ยมันคือจอที่ดีที่สุดที่กล้องจะมอบประสบการณ์ในการถ่ายภาพให้ช่างภาพได้
จออีกแล้ว มันเป็นมาตรฐานใหม่เลยนะ
ใช่ผมว่าทุกต่อไปทุกค่ายต้องทำแบบนี้ก็คือเราสามารถงัดขึ้นมาได้เลยแล้วก็พลิกออกมาเพื่อถ่ายวิดีโอได้หมดไม่ต้องเถียงกันว่าชอบงัดหรือชอบแบบ
ได้หมด
flip อะไรอย่างเงี้ย
ที่ผ่านมาเราสู้กันอย่างเต็มที่
<laughs> ใช่ เออ
คนนี้ชอบซ้ายคนนี้ชอบล่างบนสู้กันอยู่นั่น
ใช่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  อันนี้
วันนี้จบ
จบแล้วมาตรฐาน
รักกัน
แล้วก็เรื่อง AI อ่ะผมรู้สึกว่าจริงๆส่วนตัวนะส่วนตัวคือเราถ่าย street เราจะมีโฟกัสแบบที่เราใช้อยู่ซึ่งมันไม่ได้ซับซ้อนเราใช้โฟกัสกดปุ๊บล็อกอะไรเงี้ยแต่อันเนี้ยมันมาตอบโจทย์งานแบบอื่นของเราเราเพิ่งไปถ่ายงาน commercial นึงมายังไม่ได้ร้อน
ครับ
มันต้องใช้เลยถ่ายรถไฟฟ้าถ่ายรถ เครื่องบิน
ครบ
ครบ
ครบเลย
ก็คือยกขึ้นมาผมไม่ต้องมานั่งกด track อะไรเงี้ยยกขึ้นมารู้เลยว่าเครื่องบินรู้เลยว่ารถไฟ
อันฟังก์ชันอย่างเงี้ยคือหลายคนถามว่าทำมาทำไมฉันไม่เห็นจะต้องถ่ายนี่เห็นไหมระดับโลกเขาใช้
อ่าอ่าอ่า มี ใช่ใช่ใช่คือมันมีดีกว่าไม่มีใช่ถ้าเป็นเมื่อก่อนเราต้องมากด
รู้ไว้
track ข้างหลังแล้วก็จิ้มวัตถุนั้นแล้วเราก็
ใช่ใช่
track ตามใช่ไหมแต่นี่เราถ่ายเครื่องบินเงี้ยก็คือเรากด track เครื่องบินปุ๊บเรายกขึ้นมาปุ๊บมันรู้เลยว่าเครื่องบิน
ครบหมดตอนนี้เต็ม
ใช่ โฟกัสที่หน้าเครื่องบินด้วย
street ต่อไปคือหวานเจี๊ยบเลย
แล้วแต่ถนัดดีกว่า
อะไรมาเรียบร้อยเสร็จหมด
แล้วแต่ถนัด
ฝากนิดนึงฮะสำหรับใครที่ลังเลอยู่ว่าเอ๊ะตัวนี้เอาไม่เอา
คุณไม่ต้องลังเลแล้วล่ะและยิ่งราคานี้กับโปรนี้คือผมรู้สึกว่าเนี่ยอีกไม่กี่นาทีมันก็หมดแล้วแหละโปรนี้
ไม่ต้อง แจกมือถือกันแล้ว
แจกนี่เลยครับ Xperia 1 Mark 4
ไปมือถือแล้ว ซึ่งใช้อยู่ด้วย
ใช้อยู่ด้วยเพิ่งเอาไปทำเนี่ยที่ตุรกีมาไปดูได้ว่ารูปมาเป็นยังไงวิดีโอมาเป็นยังไง
อันนี้
มูลค่า 48,000
ขายกล้องไม่พอขายมือถือ
ขายมือถือด้วย
น่ากลัวมากนะ
แต่ดีดีดีแล้วมันใช้ด้วยกัน คือเราสามารถเอาจอเนี้ยต่อสาย USB มาเป็นจอมอนิเตอร์ได้
จบเลย
live ได้ด้วย กด live จากนี้เลย ถ้าเป็นยี่ห้ออื่นอย่าง iPhone อะไรเงี้ยต้องซื้ออุปกรณ์เสริมประมาณ 8,000 เพื่อที่จะเอามา live กับมือถือได้อะไรเงี้ย อันนี้คือแค่เสียบสาย USB จบ
น่าลองน่าลองนะฮะวันนี้ก็ขอบคุณพี่วีพงษ์ด้วย ตอนนี้ผมอยู่กับ <laughs> พี่วินบัดดี้ฮะโอ้โหเป็นไม่ต้องแนะนำกันอยู่แล้ว คนนี้คือแนะนำได้นะโอเคพี่วินแนะนำตัวนิดนึง
ชื่อวินครับปกติถ่าย wedding แล้วก็เป็นช่างภาพทั่วไปครับ
ทำไมเดี๋ยวนี้ต้องวงเล็บก็ไม่รู้ เขาเข้าใจเป็นแต่งงานกันหมดแล้ว
แต่จริงๆคือถ่ายทำหลายอย่างไงใช่ใช่ใช่อะไรได้เงินก็ถ่ายหมด
ก็ไปติดตามกันได้
ครับครับ
แต่ว่าวันนี้เราพูดถึง A7R Mark V ของเรา พี่วินคือหนึ่งในคนที่เอาไปลองมาแล้ว
ใช่
ประมาณ 4 ปีคือใช้มานานแล้วตัวนี้
3 ปีกว่าเองฮะ
3 ปีกว่าน้อยลงมาหน่อย ชอบอะไรในตัวนี้
ชอบที่สุดเอา first impression ก็คือชอบจอ
จอต้องมานะจริงๆ
มันเหมือนคนเก็บกดอะ แบบอยากได้มานาน แล้วเป็นคนแบบอยากถ่ายแบบอะไรแนวตั้ง
ประหลาดอยู่แล้ว
ต่ำๆบ้างอะไรเงี้ยมันแบบว่าอันนี้มันคือมันปลดล็อกให้เราได้มากอะไรเงี้ย
จริงๆ
ใช่ใช่
แล้วก็ทำให้ได้งานใหม่ๆแบบที่มันสบายขึ้นอ่ะไม่ต้องไปชะโงกอะไร
ไม่ต้องคานต่ำนะไม่ต้องแบบคานไปอยู่กับพื้นไปโฟกัสอะไรเงี้ย
อะไรขนาดนั้น
ใช่ใช่
โอเคแล้วก็เรื่องอื่นนะฮะพี่มีอะไรที่แบบโอ้ยโดน
การสั่นครับการสั่นนี่ผมเพิ่งเคยเห็นกล้องที่ถือด้วยมือเปล่าแล้วก็ถ่ายได้แบบเกือบวิอ่ะ ซูมที่แบบ70นะ24อะไรเงี้ยแบบ
เรียกว่ามันแบบมันจบเลยอะเรื่องขาตั้งนี่แทบจะจบเกมเลยไหม
สงสารคนขายขาตั้งมากตอน test แบบชิบหายแล้วขาตั้งมันจะขายไงวะเนี่ย ป้าเราไม่เคยนึกว่าเราจะถ่ายน้ำตกแบบเป็นสายๆเส้นๆฟุ้งๆขาวๆได้
โดยที่มือ
ไม่ได้ใช้ขาตั้งกล้อง
ดื้อๆเลยมันก็ช่วยแบบโอ้โหเรียกว่าเปลี่ยนแปลงการถ่ายภาพไปเลยดีกว่า
ใช่ใช่ผมว่ามันเปลี่ยนเยอะนะ
เปลี่ยนแบบว่าวิธีการหรืออะไรไปเลยอุปกรณ์ก็หายไปหมดเพราะว่ากล้องมันไปดีไอแล้ว
มันจะสบายตัวขึ้นอ่ะเวลาเราไปถ่าย landscape เวลาเราแบบไปต่างประเทศไปต่างจังหวัดอะไรเนี้ยมันก็แบบว่าดูแบบเอ้าไม่ต้องใช้ขาตั้งกล้องถ่ายน้ำตกก็ได้ว่าอะไรเงี้ย
มาเปล่าๆเลย
ก็เดินไปชิวๆอะไรเงี้ย
กล้องเลนส์อะไรแบบนี้แล้วก็มีอย่างอื่นอีกไหมฝากถึงชาว FOTOFILE นิดนึงฮะว่าตัวนี้มันน่าซื้อตรงไหนอีกหรือว่าราคาอะไรอย่างนี้
ราคาน่ารังเกียจไม่ใช่
อันนี้ไม่เกี่ยวผมนะฮะ
ราคาแล้วผมว่าราคามันก็ไปตามคุณภาพของกล้องเลยครับ
โอเคฮะก็ขอบคุณพี่วินมากวันนี้
ยินดีครับ
ครับ อยู่กับคุณยูริโซนี่ฮะแน่นอนเรามาพูดถึงเรื่องของราคาแล้วก็ของแถมกันฮะเป็นยังไงกันบ้าง
ค่ะ ราคานะคะ ราคาเปิดตัวอยู่ที่ 159,990 บาทค่ะ
เลขสวย
สวยค่ะ
นี่ ใดๆก็คือมีของแถมด้วย
มีของแถมสำหรับ Pre-order นะคะ Pre-order แถม Xperia 1 Mark IV นะคะ มูลค่า 48,990 บาทค่ะ
เกือบ 50,000 อ่ะของแถมแต่ต้องรีบมากๆในวงเล็บไว้เลยทีเดียว
ใช่ค่ะ
นะฮะก็ถือว่าราคาก็สมเหตุสมผลนะแล้วก็ให้ของแถมเยอะด้วยยิ่งใหญ่ด้วย
อืม ใช่ เพราะเราอยากจะขายเป็น Total Solution ของ Sony นะคะ ซึ่งสามารถใช้ควบคู่ไปได้กับกล้องแล้วก็มือถือ เพื่อตอบโจทย์ลูกค้ากลุ่ม Alpha 7 Mark V ค่ะ
โอเคแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามือถือเขาพอไปจับคู่กับกล้องทำอะไรกันได้บ้างนะวันนี้ขอบคุณคุณยูริด้วยครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับงานเปิดตัวของโซนี่เขาฮะเรียกว่าจัดได้ยิ่งใหญ่แล้วก็ของแถมต่างๆเนี่ยยิ่งใหญ่ตามไปด้วยฮะอย่าง Xperia 1 Mark IV ฮะมูลค่าเกือบ 50,000 นะจองได้แล้ววันนี้ฮะทางช่องทางต่างๆของ FOTOFILE นะแล้วก็จะจำหน่ายจริงๆเนี่ยวันที่ 25 พฤศจิกายนนี้ครับใครที่สนใจฮะอย่าลืมไปจับไปจองกันได้ฮะจองก่อนได้ก่อนเหมือนเดิมครับผมวันนี้ไปแล้วฮะพบกันใหม่โอกาสหน้าฮะอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ให้ FOTOFILE ด้วยครับผม